แรงๆพุ่งเลยจวด
ให้ดูที่หน้าน้ำนะคะ มีคนไหมมีเรือไหมนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
มาครับ บรรยากาศน้ำสอกครับ แก่นกะจานครับผมวันนี้ มาเที่ยวแก่นกะจานครับ มาครับพี่น้อง มาเที่ยวด้วยกันครับ เอาบรรยากาศมาฝากครับนี่ครับเช้าๆครับ กับลำธารข้างล่างครับผม ที่นี่แก่นกะจานครับผม มาครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับ ขึ้นไปทางเทิงนะครับ ก็เป็นเขื่อนสันเขื่อนครับทางเทิงนะครับใกล้ๆนะครับ โอเคครับ มาเที่ยวด้วยกันครับ สไลเดอร์ครับ นี่ครับ เปิดน้ำเรียบร้อยรอลุยจะลง คนนี้เหรอ โอ้โหนี่ครับคนที่จะลง เอาครับอากาศจะร้องแกงแล้ว อันนี้ลาแรกไปแล้ว ไปแล้วลูกเขียว มาครับแกนกระจานครับผม จัดไปยาวๆมือนี้ครับ มาครับผมเที่ยวกับแกนกระจานเล่นน้ำ ยาวๆไปครับมื้อนี้ครับ เอาเลย ไอ้ นี่ครับมาครับบรรยากาศยามแรงครับผม พามาเที่ยวสันเขื่อนครับสันเขื่อนแก่นกระจานครับผมตัวนี้ครับอู้นะครับฝนตกครับ ครับต้องเป็นภูเขาครับ ซ่อนอะไรครับ อันนี้ก็เป็นสันเขื่อนครับ คุณนะ ตรงนี้ไปสันครับฟังพี่จะเป็น ที่มาเรียนน้ำครับฟัง ข้างล่างกันโคลิปปี้นะครับ มาครับมาเมืองครับเดี๋ยวผมผมจะพาเมืองครับ บรรยากาศครับ สุดยอดครับ แก่นกระจานนะครับผม เอาบรรยากาศมาฝากครับเผื่อมีคนอยากมานะครับ แก่นกระจานครับผม ครับสันเขื่อนครับ ภูเขาครับข้างล่างข้างล่างก็เป็นครับนี่ครับ ปล่อยน้ำมานะครับข้างล่างครับ แม่นบ่เนี่ย ไฟฟ้าครับอยู่ข้างล่าง บรรยากาศดีครับ แดงหน่อยครับผมลมแห้ง ปล่อย สุดยอด มาทานครับ แก้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมน้ำเด้อครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ครับบรรยากาศสันเขื่อนครับประมาณนี้ครับ คลิปหน้าบอกให้ครับ